ทำไมฉันถึงได้โบนัสแค่สามหมื่น
ทุกคนในบริษัทก็ได้เท่ากันค่ะ
เท่ากันทุกคนเหรอคะ คุณแพมคิดว่าความสามารถแบบฉัน เท่าพนักงานทั่วไปพวกนี้เหรอคะ คุณแพมก็รู้ ว่าการออกแบบที่ขายได้ทั้งหมดในรอบนี้ มันเป็นฝีมือของฉันทั้งนั้น
รู้ค่ะ
เพราะงั้น ฉันต้องได้โบนัสหนึ่งแสนบาทค่ะ
แต่บริษัทของเราไม่มีนโยบายแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายขาย ฝ่ายออกแบบ หรือว่าฝ่ายอื่นๆ ทุกคนในบริษัท ก็มีความสำคัญเท่ากันค่ะ
ไม่จริงค่ะ คนที่มีความสามารถแบบฉัน ต้องพิเศษกว่าพวกพนักงานกระจอกกระจอกพวกนั้นสิคะ คุณแพมคงยังไม่รู้ ว่าบริษัท เอ ดับเบิลยู เสนอเงินเดือนให้ฉันมากกว่าคุณตั้งสามเท่า ถ้าคุณไม่ยอมรับข้อเสนอที่ฉันยื่นไป ฉันจะขอลาออก
ขอโทษนะคะคุณเป้ ฉันคงให้โบนัสคุณเพิ่มไม่ได้ค่ะ
ได้ บริษัทห่วยๆแบบนี้ ฉันก็ไม่อยากอยู่ให้เปลืองสมองเหมือนกัน คนเก่งๆแบบฉัน ไม่จำเป็นต้องง้อแกหรอก ฉันขอลาออก แล้วแก อย่ามาง้อฉันทีหลังก็แล้วกัน ดูสิ ถ้าบริษัทแกขาฉันไป แกจะเป็นยังไง
คุณแพมครับ แย่แล้วครับ คุณเติ้ลแจ้งมาว่าจะยกเลิกออเดอร์ทั้งหมดของเราครับ แล้วไปเซ็นสัญญากับบริษัทที่คุณเป้ย้ายไปทำงานครับ แล้วผมได้ยินมาด้วยนะครับ ว่าคุณเป้สามารถออกแบบชุดแต่งงานแบบเดียวกับบริษัทเราออกแบบเลยครับ แถมราคาก็ยังถูกกว่าอีกครับ
ใช่ครับ ทีนี้เราจะทำไงครับ
ใจเย็นก่อนค่ะ เดี๋ยวพวกคุณไปเตรียมข้อมูลทั้งหมด แล้วไปที่บริษัทของคุณเติ้ลกัน
ได้ครับ
ได้ครับ
นี่เป็นเอกสารสัญญา การสั่งชุดล็อตใหม่กับฉันค่ะ
เอ่อ ครับ ผมขอคุยกับบริษัทของคุณแพมก่อนนะครับ
คุณตั้นจะคุยทำไมคะ ก็เห็นเห็นอยู่ ว่าฉันให้ราคาถูกกว่าแค่ไหน ข้อเสนอพิเศษขนาดนี้ ให้เฉพาะบริษัทคุณเติ้ลคนเดียวนะคะ เซ็นเลยค่ะ
คุณเติ้ลแน่ใจนะคะ ว่าคุณเติ้ลจะเซ็นสัญญาฉบับนี้
แกมาทำอะไรที่นี่ หรือกลัวว่าฉันจะแย่งลูกค้าไป
ทำไมฉันต้องกลัว คนที่ขโมยผลงานของบริษัทฉันมาขาย
หมายความว่าไงครับคุณแพม
ก็หมายความว่า คุณเป้เขาขโมยผลงานของบริษัทฉันมาขายให้คุณยังไงคะ
ไม่จริงค่ะ ผลงานพวกนี้ฉันเป็นคนออกแบบคนเดียวทั้งนั้นค่ะ
หรอคะ คุณบิวคุณเจมส์ เอาหลักฐานมาให้คุณเป้เขาดูหน่อยค่ะ
ลายลูกไม้ตรงแขน ผมเป็นคนออกแบบเองกับมือครับ
ส่วนผ้าเป็นผ้าไหมจากต่างประเทศ มีแค่ไม่กี่เจ้าที่นำเข้า ผมเป็นคนเลือกเองกับมือครับ
เพราะฉะนั้น ชุดแต่งงานตัวนี้และทุกตัวที่คุณเป้ออกแบบ มันไม่ใช่แค่ฝีมือของคุณเป้คนเดียวค่ะ แต่มันคือฝีมือของทุกคนในบริษัท
ไม่จริง ที่พวกแกใส่ร้ายฉัน คงกลัวว่าลูกค้าจะเลือกฉันใช่ไหม
ฉันยอมรับนะคะ ว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ แต่พรสวรรค์เนี่ย มันอาจจะทำให้เราชนะเกมหนึ่งได้ แต่ความฉลาด และทำงานเป็นทีมเท่านั้นค่ะ ที่จะทำให้เราได้แชมป์ คุณเป็นคนมีพรสวรรค์แต่คุณไม่มีจิตสำนึก แอบอ้างเอาผลงานของคนอื่นว่าเป็นของตัวเอง
ไม่จริง พวกแกต่างหากที่ผิด
มาถึงขนาดนี้แล้ว คุณยังไม่ยอมรับอีกเหรอคะ งั้นฉันก็คงช่วยอะไรคุณไม่ได้ แต่คุณช่วยรับเอกสารนี้ไว้ด้วยนะคะ
หมายศาล
ใช่ค่ะ ข้อหาขโมยข้อมูลของนายจ้าง และละเมิดสิทธิ์ของบริษัท
คุณแพมคะ ฉันผิดไปแล้วค่ะ ให้โอกาสฉันด้วยนะคะ
มันสายไปแล้วค่ะคุณเป้ เพราะคนแบบคุณเนี่ยไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา
คุณแพมคะ ฉันผิดไปแล้วจริงๆค่ะ ที่ฉันทำไปเป็นเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะ
ไว้คุณไปแก้ตัวที่ศาลเถอะค่ะ
เชิญครับ เดี๋ยวผมพาไปส่งถึงโรงพักเลย
ฉันขอโทษนะคะคุณเติ้ล ที่มาก่อความวุ่นวายในบริษัทของคุณ
ไม่เป็นไรครับ ผมเองก็ขอโทษด้วยที่เห็นแก่ของถูก จนเกือบทำให้คล้อยตาม
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันหวังแค่ว่าข้อตกลงที่เราเคยคุยกันไว้จะยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมสิครับ ผมจะสั่งชุดเจ้าสาวจากบริษัทของคุณแพม เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าด้วย
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากๆค่ะ